เขาป่วย
เออ ตาใสแล้ว
แหมมึงก็ช่างเล่นกล้องนะเฉย
ตาใสแล้ว
แลบลิ้นแลบลิ้นแลบแลบ
แลบลิ้นแลบลิ้นแลบลิ้น
แลบลิ้น
แลบลิ้นแลบลิ้นโชว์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 
เฮ้ย งง เอออย่างนี้ก็ได้นะ
แบ๊วแบ๊วเรามันแบ๊วนะแบ๊วตลอด
ไม่ได้ต่างอะไรกับหมากับแมวแล้ว
ใช่เรามันแบ๊วตลอดเลยลูก
ประมาณนั้น อันนี้คืองูจงอางครับ
สวัสดีครับ วันนี้เป็น มื้อท้ายสุดไม่ใช่มื้อสุดท้ายนะครับมื้อท้ายสุดของการป้อนยาของบิ๊กฟุตนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าน้องเขาเป็นยังไงบ้างครับ เดทกันสักนิดนึงครับผม ดูกันครับ
เอาสูง ตอนแรกว่าจะ เอาให้มันต่ำปุ๊บปล่อยยังไงยังไงวะ มุมนี้มืดครับ มุมนี้มืดมากครับ อืม สงบ
มาลูกมา มันเร็ว เดี๋ยว ดื่มอันนี้ก่อน เดี๋ยวต้องต้องเรียนหน่อยต้องเรียนหน่อยขอขอขอนะแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ยโอ้ยโอ้ยแป๊บนึงกินยาก่อนลูกหิวหิว มือสั่นมือสั่น เร็ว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  อึ๊บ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  อึ๊บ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 ลงมาลงมา เออแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึง เออ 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 มาทำไมอ่ะลูก พออยู่พอเออเดี๋ยวก็ถึงแล้วพอแล้ว แป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดินทาง ได้หายหายแล้วด้วยแข็งแรงเลย ถึงแล้วถึงแล้วเออเดี๋ยว เอามายามา เอาดันยา ใส่ไป ดันปรื๊ดไปแล้ว
ไปเลย
เฮ้ยนั่นดิไหนนู่นดิ ไหนยามีเห็นปะ เออโอเคนั่นแหละ ดันมาให้ถึงปลายเข็มเลย เออให้ลมมันน้อยที่สุด ดันเข้าไป ปื๊ด กินน้ำทีน้ำที ดูดน้ำอีกหน่อยเดียวจิบพอ โอ้ มันเยอะไป พอ ปื๊ดยามันลงไปแล้วอ่ะ ดึงเบาๆ อึ๊บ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 เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ดึงยาออกแล้ว โอเค วันนี้ก็คือวันนี้จะ มื้อท้ายสุดนะครับ การให้ยา น้องบิ๊กฟุตนะครับ เดี๋ยว วันศุกร์นะครับ จะให้อาหารก่อนเลยครับ จะให้น้อยๆก่อน นะครับ ก็
ครับก็อัปเดตนะครับ บิ๊กบิ๊กฟุตนะครับให้ให้
ครับ
พี่น้อง เอฟ ซี ได้ทราบนะครับ ก็
ดูอาการครับ อ่า แข็งแรงดีครับ
นี่ดูหน้าดูหน้าก่อนดูหน้าก่อนอ่า
อ่า สนเหมือนเดิมแล้ว
ผอมไหม ผอมไหมผอมไหม
ผอมผอมผอมเพราะยังไม่ได้กินเลยเลย
ผอมเพราะยังไม่ได้กินเลย กี่วันแล้วครับเนี่ยตั้งแต่
อู้เป็นสองอาทิตย์แล้วมั้งเนี่ย
สองอาทิตย์นะครับ นี่เขายังไม่ได้ทานอะไรเลย
สองอาทิตย์แล้ว
ยกเว้นยานะครับ ก็
ยาอย่างเดียวยากับน้ำ
แต่เริ่ม ปราดเปรียวเหมือนเดิมแล้ว
ยาปัดเปรียวแล้วแข็งแรงแล้ว
เริ่มคล่องแคล่ว แต่ยังมีความผอมอยู่
อยู่ไม่นิ่งเลย
ผอมมาก
ผอมแต่แรงเยอะ
นะฮะ
ใช่ฮะ
มีแรงมีแรง
บิ๊กฟุต
มีแรงอยู่ มีแรงอยู่
นี่นะครับ
ยังพอได้อยู่
แต่มันก็แปลกนะเขาไม่ได้กินอะไรเลยมาเป็นสองสัปดาห์
ใช่อยู่ได้
ใช่ไหม แต่อยู่ได้ครับแล้วก็คล่องแคล่วกินแต่น้ำเฮ้ยใต้ใต้ใต้ท้องใต้ท้องเป็นไงท้องแถวนี้ท้องท้องไม่เบี้ยแดงแดงเนี่ยคืออะไร
กินแต่น้ำ กินแต่น้ำ อ่าท้อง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 แดงแดง
คืออะไร
เอ่อ หายแล้ว อ๋อ อันนี้เหรออันนี้ที่ทา
อ๋อที่คาบกัดปะ
ทายาไว้ เออ ใช่ คราบกัด ที่ทายาไว้ ก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยว พอคราบแข็งแรงแล้วก็จะดี
ทีนี้นะครับฝากขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุน หลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายา ค่าเดินทางของทีมงานนะครับพาไป หาหมอนะครับค่าอาหาร ทีมงานค่าอาหาร
น้อง
<laughs> นะค่าเดินทางเพียบเลย
ๆใช่
นะครับก็
ค่ากินค่า เดินทาง
อืม นี่ครับ
เยี่ยมมากเลย
เขาก็จะกลับมาฟิต
ต่อให้จะจะให้
ในเร็วๆนี้
ใช่ครับ เดี๋ยวต่อไปขั้นต่อไปเดี๋ยวให้กินอาหารเสร็จแล้ว แล้วก็ให้วิ่งออกกำลังกายเข้าฟิตเนสบ้างอะไรบ้างให้เพิ่มกล้ามเนื้อ
วิ่ง <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใช่ไหมใช่
ไปแล้วไปแล้ว อืม
อ้วนอ้วนหลังเป็นสันเลยแหลมเปียบเลย
อืม <laughs>
อันนี้ก็อ้วนได้ไหม
ต้องกินเยอะๆนะลูก
โอ้หนู
เราจะให้กินวันไหน
วันศุกร์ครับ
วันศุกร์ครับ
วันศุกร์
ใช่ครับ วันศุกร์
ทำไมต้องเป็นวันศุกร์
เอ่อหมอหมอหมอสั่งไว้
ว่าให้
อ่า หลังจากให้ยาสองวัน
ให้ยาละสองวัน
โอเค ครับก็ตอนนี้ต้องรีบหาซากงูเนาะ
ใช่ครับ รีบหาซากงูแล้วก็จะเพิ่มด้วยอกไก่
มีอยู่ไหมเนี่ยมีอยู่ไหม มีไหมเนี่ยซากงูตอนนี้
ตอนนี้ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวจะออกไปหา
ต้องรีบไปหาซากงูมานำมานำ
ไม่ได้กินอะไรผิวผิวหนังเหมือนคนแก่เลยมันเหี่ยวเลย
อืมเหี่ยวเลยเหี่ยวเคยแบบอ๋อ
เหี่ยว ที่แก่
เออเด็กตึงนะ
เบิ่มทุ่มเนาะ
ผิวเหมือนคนแก่เลยยิ่ง
ใช่
ชื่อ
ยิ่งอากาศหนาวด้วย
เออชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าบิ๊กฟุตนะแต่ตอนนี้ เหี่ยวเหลือเกิน
บิ๊กบิ๊กเหี่ยวแล้ว
บิ๊กเหี่ยวอ่ะ
เดี๋ยวไปซื้อครีมทาผิว
ไม่เป็นไร
<laughs> ทานอยู่
เด็กน่ารักเลยนะ
รับรับอากาศ
เออ
รับอากาศหนาว
หนาว
แล้วกันนะ
เหี่ยวเลย
เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวมาแพ้อีกยุ่งอีก บิ๊กฟุตว่าไง ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
เขาจะผอมมากเลยนะ สันเหี้ย
ผมเยอะ
แต่ถ้าเกิดมันกินอ้วนนะตัวใหญ่เลยเนี่ย
อืม
ตอนนี้ชินจังอ้วนกว่าแล้ว
ตัวเองเยอะกว่าเดิม
อ้วนหลังแหลมเพียบเลย
นี่ครับบิ๊กฟุตรูปหล่อเราจะกลับมารอใหม่ เดี๋ยวต้องต้องให้อ้วนนะครับ ให้อ้วน
ตอนนี้อาการดีขึ้นมาก จากที่นอนซมแบบเหมือนเด็กเป็นไข้นะ เด็กเป็นไข้นอนซมลุกไม่ขึ้นเลยตอนนี้เริ่ม
อันนี้เลื้อยแล้วเลื้อยแล้ว
ไปแล้วไปแล้วเริ่มซนแล้วเนี่ยเริ่มซนแล้วเนี่ย
สนเริ่ม
ครับสนละ
มีแรง
พอเปิดรังปุ๊บเขาก็ยกหัวมาเลยครับ
เหรอ
หิวเลย
จะออกเลยออก
อยากออกหิวดิ
หิวหิวหิว
จะออกอย่างเดียวเลยครับ
หิวอ่ะตอนนี้หิวเลยแหละบอกได้เลยว่าหิวแน่นอน
หิวหิวหิวเดี๋ยวจะดูนะกินแบบ
อืม
อ้วนเร็วอ่ะเพราะว่าหิว
ยกคอจะออกจะออกหากินอย่างเดียวเลยครับตอนนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวสุกพาไปกินชาบูลูก
ชาบู
ชาบูอ่ะ
ไปกินชาบู
ชาบูก็มาครับ
ชาบู ชาบูมาชาบูงู
กินบุฟเฟ่ต์ดีกว่าครับ
ชาบู
หันหน้ามานี้หน่อยดิโอ้โหไปให้แฟนคลับ
โน่น
ยนโฉมหน่อยยนโฉมหน่อย
เห็นหน้าชัดๆหน่อยดิเป็นไง
หาหน้าโน่นโน่น
ดีดี
มั่งเป็น
อย่ามาแลบลิ้นใส่
ยนโฉมยนโฉมยนโฉม
ไงมั่งขอบคุณหน่อย
ยนโฉมยนโฉม
ขอบคุณครับขอบคุณครับใกล้จะแข็งแรงแล้ว
ยนโฉม
ตาใสแล้ว
แค่หิวครับตอนนี้แค่หิวตาใสแล้ว
ตอนนั้นตาปือ
เออ
ขอบคุณ
เออ
คนเป็นป่วย
ครับ
ตาใสแล้ว
แหมมึงก็ช่างเล่นกล้องนะเฉยๆ
ตาใสแล้ว
แลลิ้นแลลิ้นแผลบแผลบ
แลบลิ้นแลบลิ้นแลบลิ้น
แลลิ้น
แลบลิ้นแลบลิ้นโชว์โชว์โชว์
เฮ้ย
งงอะไรวะ
โชว์
เอออย่างนี้ก็ได้นะ
แบ๊วแบ๊วเรามันแบ๊วนะแบ๊วตลอด
ก็ไม่ต่างอะไรกับหมากับแมวแล้ว
ใช่เรามันแบ๊วตลอดเลยลูก
ประมาณนั้น แต่นี่คืองูจงอางครับ
สิ่งที่
เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ในวันแรกที่เขาจะได้ทานเนาะวันศุกร์นะครับจะ อัปเดตการกินอาหารหลังจากอดมาสองสัปดาห์ ดูที่ว่าเขาจะมีอาการแบบไหน
ลุงหายคลอดฟื้นแล้ว
ยาวโคตร ตอนนี้ยาวอย่างเดียวไม่ใหญ่แล้ว น่าจะเบากว่าชีโร่ไปแล้วตอนนี้เบา
เบาเบาเบาเพราะตอนไปชั่งที่หมอสิบเอ็ดโล
ตอนนี้มีลูกชายแล้วใช่ไหมต้องหาลูกสาวแล้ว
หาลูกสาวอีกแล้ว
ต้องหาลูกสาวทุกคน
ลูกสะใภ้
ลิลลี่ลิลลี่ หาน้องลิลลี่อ่ะ
โอเคติดตามกันต่อไปนะครับในคลิปต่อไปของเรา มื้อแรกของหลังป่วยเนาะ วันศุกร์นี้นะครับ
ครับ
วันนี้สวัสดีครับ
ต้องหาตัวเมียสักตัว น้องลิลลี่
หาแต่ตัวเมียให้ เอายกตัวลงไปเดี๋ยวน้ำไหล
กินแต่น้ำอย่างเดียว
เอาของไข่สองหัวไปดูดิ หวยเลย ไปดูอ่ะลงลงมา
ไข่สองหัว ผ่อนกินยาแล้วพักผ่อน
พักผ่อน พักผ่อนก่อนเร็ว นอนนอน โอ้ย
พักผ่อนลูก
มาไหมมา
กินน้ำดูเปิดเปิดทีวี
อ๋อ